อยู่ไหนอะ เฮ้ย
ใช่พี่มันมีตัวนึงแน่ๆในตึกอะไม่รู้อะ
อยู่ตรงไหน
ซ้ำไปยังซ้ำไปยังเฮ้ยอยู่ซ้ายซ้าย
โอ้ยเหี้ยมันสั่นเหี้ยเลยวะ
ตัวในตึกอีก
อยู่หน้าพี่เนี่ยอยู่ล่างเนินหน้าพี่เลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
มาดิสอง
อยู่ข้างในพี่นิว สวย
มา น้อง
เนี่ย
รถหลังมาว่ะพี่
รถในเมืองรถในเมือง มาแน่นี่
ชิมปะ
โอ้โหเฮ้ยแม่งนอน
หัวแตกหัวแตกพี่นิว
พี่ปั๊มยาดิ
เออ เข้ามาข้างในข้างในแล้ว
ชุบกันอยู่
สวยสวยพี่ชุบชุบน้องสอง ก้อนหินใหญ่ใช่ไหม วิ่งแล้วพี่นิว
วิ่งไปไหน
นี่นี่นี่สองตัวเลย สามตัวเลยมั้งน่ะ
มาแค่ตัวเดียวใช่ปะ
มานี่
คนโหด
โอ้ว่าแล้วเฮียนอนอยู่
อยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย
ผมไม่เห็น
อะถามจริงยิงไม่โดนเลย
นิวมาแล้วนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเล่น
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันรู้อ่ะ
พี่นิวมีคนอยู่ห้องน้ำล่าง
ฮะ ห้องน้ำมาร์กไหนสิ
กูว่าแล้วทำไมถึงไม่ให้นิวขับรถ
โอ้ย ห้องน้ำมาร์กหนึ่งเหรอ
ใช่เหมือนมันขับออกซ้ายแล้วพี่โหเนี่ยซ้ายนิวเลย
แม่งเล่นมา3-4 ปีกูยังขับรถไม่ได้เลยกูเหลือเชื่อเลยว่ะ ชีวิตจริงขับง่ายกว่าในเกมเยอะเลย
เอาตัวไปไปเอาตัวไปไป
บังหน่อยขอบังหน่อยแล้วโดนนัดเดียวกูไปเลย ไปหวันเลย
เข้าใจเย็นก่อนก็ได้แล้วเว้ยเล่นก็ใจเย็นก่อนก็ได้
ได้ไป โอ้โห โอ้
คอนเทนต์แหละ
กูแบนเลยกูไม่ต้อง
ชัดเลย
โอ้ เลยเลยว่ะไอ้ย
เฮ้ยสาย entertain ว่ะ
ขออนุญาตแบนนะครับห้ามขับรถตลอดชีวิต คือเมื่อกี้เปิดแมปดูอยู่อะ
โอ้โหคนไม่หรอ
ตัวเดียวตัวเดียวเอามันปะมันขับเข้าบ้าน
เอาเดี๋ยวดิ
เฮ้ย
อะ
ตีหนึ่งอยู่หลังกูไอ้ปอ วันเนินด้วยไม่ต้องจอด
เอา
บ้านตัวเดียวบ้านตัวเดียวบ้านตัวเดียว
เนินเลย
บ้าน
ทีมมอไซค์พี่เน้นพี่เน้นทีมบ้านมอไซค์พี่
เน้น
ไหนอะ
ไม่ทันละเพื่อนมาขับมาแล้วใช่ปะเพื่อนมาขับมาแล้วใช่ปะ
ไอ้
แต่น้อยใจนะให้น้อยๆแต่ให้เรื่อยๆของกูไป มาบ้าน
ล็อกตัวเดียว
<laughs> คือแบบเราช้าเกินไปอ่ะเราว่าเราล้วน
นิวีแกงกูไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยนี่แกก็บอกว่าอยากให้ดิวขับรถ
จบ
ก็นิวบอกแล้วว่าพี่
สวัสดีครับผม
ไม่เห็นคนนะทีมแม่งเลยแล้วกัน
เสียงห้อยแล้วว่าแบบเดียวอยู่แล้ว
โอ้
ไม่มีเบนเดตอะมีเบนเดตปะ
มันโชว์ไปที
มีอยู่ใบหนึ่ง เอาไป
นี่ รถมาร์ค โอ้ย มันหงิดว่ะ
ได้อยู่
ขับรถเลยเนี่ย
เฮ้ยขวาผมมีบักกี้ขับขึ้นมา